มันไม่ใช่หนังสือสัญญาประเภทที่ต้องขอความเห็นชอบจากสภาก่อนไปลงนามเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเนื้อหาของ MOU 44 มันเป็นเพียงแต่ข้อตกลงที่จะไปเจรจาในสิ่งซึ่งยังไม่เคยตกลงกันก็คือ2เรื่องเรื่องการแบ่งเขตทางทะเลกับเรื่องของการพัฒนาร่วมครับซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่ในนี้ครับ
ครับแม้ว่าท้ายคุณนพดลลองเปิดแผ่นที่ 3 ก็ได้ว่ามีแผนที่แนบท้ายอยู่ใน MOU ฉบับนี้แต่ยังไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตเส้นเขตแดนถูกไหม
ครับ อันนี้เนี่ยมันจริงๆอย่าเรียกว่าเป็นแผนที่เลยผมใช้คำว่าเป็นแผนผังซึ่งสะท้อน
ครับ
reflect สะท้อน maximum claim การอ้างสิทธิ์ของกัมพูชาลากเส้นนี้ถูกต้องไหมครับไทยลากเส้นนี้กราบเรียนคุณวราวิทย์ท่านผู้ชมว่าไทยไม่เคยยอมรับการประกาศเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาอันนี้ต้องตรงกันก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า mou44 เนี่ยไม่ได้เท่ากับเป็นการไปยอมรับการประกาศเส้นไหล่ทวีปหรือเรียกสั้นๆว่าเส้นของกัมพูชาไม่ได้ยอมรับนะครับ ถ้ายอมรับแล้วจะไปเจรจากันทำไมถูกต้องไหมครับ แล้วทั้งสองอันเนี่ยมันมีทั้งเส้นของกัมพูชาและเส้นไทยอยู่ แล้วถ้าเราดูหมายเหตุข้างล่างเนี่ย จุดนี้จุดนี้จุดนี้และจุดนี้เนี่ย to be verified แปลว่าจะต้องมีการรับรองจะต้องมีการเจรจากัน นี่คือเหตุผลที่ทำไม mou44 ไม่ได้เป็นการยอมรับเส้นของกัมพูชา ผมอยากจะกลับเรียนเพิ่มเติมว่าตลอดเวลาตั้งแต่ปี 2544 มา 23 ปีเนี่ยไม่มีรัฐบาลใดหรือผู้เจรจาคณะกรรมการ JTC ไปยอมรับเส้นของกัมพูชานะครับ รวมทั้งผมว่ารัฐบาลก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาลด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขในข้อ 5 ครับคุณวราวิทย์ขออนุญาตใช้ข้อมูลนิดหนึ่ง ข้อ 5 ของ MOU จริงๆมี 2 แผ่นเองนะครับแล้วก็แผนผังเป็นแผ่นที่ 3 ข้อ 5 นี่เขียนไว้ชัดเจนครับ ว่า จนกว่าจะมีข้อตกลงกันระหว่างคู่กรณี เนื้อหาของ MOU และการดำเนินการใดๆไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่มีผลกระทบ without prejudice ไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ทางทะเลของแต่ละคู่กรณีก็คือว่า กัมพูชาก็อ้างไปใช่ไหมครับไทยก็อ้างไปแต่เจรจากันไปสมมติ JTC เจไป 3-4 ครั้งหรือ ถึงทางตันแล้ว ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ของไทยที่เราลากเส้นไว้ นะครับ
ต่างคนต่างก็ยังอ้างเส้นเดิมได้อยู่ตลอด
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมันถึงเท่ากับไม่ได้เป็นการไปยอมรับ เส้นของกัมพูชาไงครับ ทีนี้ผมกลับเรียนเพิ่มเติมได้ไหมครับคุณวราวิทย์จริงๆอย่างที่เรียนไปมันเป็นแค่ ข้อตกลงที่จะไปเจรจาในสิ่งซึ่งตกลงกันไม่ได้ แล้วถ้าเจรจาไปตกลงกันไม่ได้ไม่ตลอดรอดฝั่งก็ไม่กระทบถึงสิทธิที่แต่ละคนก็อ้าง ไทยยังยืนยันอ้างเส้นนี้ กัมพูชาเขาก็อ้างเส้นนี้ เราตรงกันทั้งฝ่าย หลายๆฝ่ายปัจจุบันที่คัดค้านรัฐบาลเนี่ย เราไม่ยอมรับเส้นของกัมพูชาเพราะไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ